เราเห็นภาพข่าวการปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามาตลอดนะครับ แต่เหตุการณ์ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอ่อมันดูเหมือนจะดุเดือดเป็นพิเศษเลย แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามเดิมๆวนกลับมาอีกครั้งว่าทำไมพื้นที่ตรงนี้ถึงเป็นเหมือนกับระเบิดเวลาที่พร้อมจะปะทุได้ตลอด มันเป็นแค่เรื่องพิพาทเขตแดนธรรมดาธรรมดา หรือว่าจริง ๆ แล้วมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นฝังอยู่ลึกลงไป
คำถามนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันชี้ไปที่ภารกิจของเราในวันนี้เลย เราจะมาลองขุดลึกลงไปในเรื่องนี้กัน โดยใช้ข้อมูลจากเอกสารวิเคราะห์หลายชิ้น ที่มองทะลุแค่เรื่องแผนที่ แต่เจาะไปถึงรากของปัญหาจริง ๆ ทั้งในมิติประวัติศาสตร์ที่บาดลึก มรดกทางกฎหมายจากยุคอาณานิคม ไปจนถึงเอ่อเกมการเมืองในปัจจุบัน เพื่อทำความเข้าใจโครงสร้างที่มันผลักดันให้เกิดการเผชิญหน้าทางทหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า เอกสารหลายชิ้นนี่ชี้ตรงกันเลยว่า รากของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเนี่ยมันย้อนกลับไปไกลมาก ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยทีเดียว ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นศัตรูกันเสียทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงแรกๆก็เป็นลักษณะของอาณาจักรเพื่อนบ้านกัน แต่พออยุธยาเริ่มเรืองอำนาจ และมีเสถียรภาพมากขึ้น ก็เริ่มมองกัมพูชาในฐานะรัฐที่ต้องอยู่ใต้อำนาจนำของสยาม เริ่มมีการแทรกแซงทางการเมือง แล้วก็แน่นอนว่ามีการใช้กำลังทหารเข้ายึดเมืองหลวงของกัมพูชาหลายครั้ง เพื่อสถาปนาอำนาจ
ในเอกสารมีตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมาก คือการที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชยกทัพไปตีเมืองละแวก ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่การรบเพื่อชัยชนะ แต่เป็นการทำลายศูนย์กลางอำนาจของเขาเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่การเอาชนะในสนามรบ แต่มันคือกลยุทธ์ทางจิตวิทยาด้วย การกวาดต้อนผู้คน เชื้อพระวงศ์ ช่างฝีมือปัญญาชนกลับมาที่อยุธยาเนี่ย คือเอกสารบางชิ้นวิเคราะห์ว่า นี่คือความพยายามที่จะตัดหัววัฒนธรรม และองค์ความรู้ของเขมรไปทั้งรุ่นเลยนะคะ มันคือการสร้างบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ลึกมาก ซึ่งส่งผลต่ออัตลักษณ์ของชาติเขามานานหลายศตวรรษ
ฟังดูแล้วมันเป็นมากกว่าสงคราม แต่เป็นการพยายามลบตัวตนกันเลย พอเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์สถานการณ์ก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาในสนามด้วย
ถูกต้องค่ะ ผู้เล่นใหม่ที่ว่าก็คือเวียดนามทำให้กัมพูชากลายสภาพเป็นรัฐกันชน หรือ buffer state ที่น่าสงสารมาก คือถูกขนาบข้างด้วยสองมหาอำนาจของภูมิภาคในตอนนั้น ก็คือสยามกับเวียดนาม แล้วทั้งสองฝ่ายก็พยายามแย่งชิงอิทธิพลเหนือดินแดนนี้กันอย่างดุเดือด
แล้วการแย่งชิงอิทธิพลที่ว่ามันรุนแรงจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบเลยไหมครับ
แน่นอนค่ะ มันนำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ คือสงครามอานามสยามยุทธ รบกันยาวนานเป็น สิบ ปีเลย ตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพ พันสามร้อยแปดสิบเก้า ชนวนเหตุก็มาจากความวุ่นวายภายในของกัมพูชาเองนี่แหละค่ะ สยามเลยมองเป็นโอกาสที่จะเข้าไปจัดการลดทอนอำนาจของเวียดนาม แล้วก็ดึงกัมพูชากลับมาอยู่ใต้อิทธิพลเราแบบเต็มตัว
อ๋อ ครับครับ แล้วผลเป็นยังไงครับ เราส่งทัพใหญ่เข้าไปขนาดนั้น
ช่วงแรกนี่เราส่งทัพเข้าไปใหญ่มากนะคะ เกือบ สี่หมื่น นาย นำโดยเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนี ตั้งเป้าจะบุกไปให้ถึงไซงอนเลย แต่ปรากฏว่าไปพลาดท่าพ่ายแพ้ที่คลองหวำนาวทำให้แผนไม่สำเร็จ เวียดนามก็เลยฉวยโอกาสนี้พยายามผนวกกัมพูชาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเองเลย ถึงขั้นพยายามจะกลืนชาติ เปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งแน่นอนว่าคนเขมรเขาก็ต่อต้านอย่างหนัก จนสุดท้ายต้องหันกลับมาขอให้สยามช่วยอีกครั้ง กลายเป็นสงครามยืดเยื้อไปอีกหลายปีเลยค่ะ
โอ้โห กลายเป็นว่ารบกันไปรบกันมาสุดท้ายก็ไม่มีใครชนะขาด
ไม่มีใครชนะขาดจริง ๆ ค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายคือกัมพูชาต้องตกอยู่ในสถานะประเทศราชรวม คือต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้ทั้งสยามและเวียดนาม สภาวะแบบนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ เพราะมันทำให้การเมืองภายในของกัมพูชาไม่เคยมีเสถียรภาพเลย และที่สำคัญที่สุดมันเหมือนเป็นการเปิดประตูอ้าซ่า ต้อนรับมหาอำนาจจากยุโรปอย่างฝรั่งเศส ให้เดินเข้ามาแทรกแซงได้อย่างง่ายดายในเวลาต่อมา
แสดงว่าภาวะไร้เสถียรภาพนี้เองที่เป็นเหมือนคำเชิญให้ฝรั่งเศสเข้ามา ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่นำความขัดแย้งเข้าสู่ยุคใหม่เลย ตอนแรกกัมพูชาอาจจะดีใจที่ฝรั่งเศสเข้ามาช่วยให้พ้นจากสยามกับเวียดนาม แต่กลายเป็นว่าไปเจอของที่หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ เพราะปัญหาใหม่ที่ฝรั่งเศสสร้างไว้ คือปัญหาเรื่องเส้นเขตแดน ที่มันไม่เคยชัดเจนและกลายเป็นระเบิดเวลามาจนถึงทุกวันนี้ ต้นตอของปัญหาในยุคใหม่ทั้งหมด มันมาจากแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นมาเองฝ่ายเดียว โดยเฉพาะฉบับที่โด่งดังที่สุดคือแผนที่ภาคผนวกหมายเลขหนึ่งที่ใช้ในคดีปราสาทพระวิหาร ซึ่งแผนที่ฉบับนี้มันขัดกับหลักสากลที่ตกลงกันไว้แต่แรกคือ แนวสันปันน้ำค่ะ
คือหลักการบอกอย่าง แต่เส้นที่ขีดบนแผนที่ดันเป็นอีกอย่าง แล้วทำไมตอนนั้นสยามถึงยอมล่ะครับ
เราต้องเข้าใจบริบทตอนนั้นด้วยค่ะว่าสยามอยู่ในภาวะที่เสียเปรียบอย่างหนัก โดยเฉพาะหลังวิกฤตการรศหนึ่งหนึ่งสอง ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ที่เราถูกฝรั่งเศสบีบจนต้องยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงไปทั้งหมด ท่าทีของสยามตอนนั้นเลยเป็นเหมือนการยอมตัดแขนขาเพื่อรักษาชีวิต คือยอมเสียดินแดนส่วนน้อย เพื่อรักษาเอกราชของชาติโดยรวมเอาไว้ เลยไม่ได้มีอำนาจต่อรองมากพอที่จะไปโต้แย้งเรื่องแผนที่เล็กๆน้อยๆได้
แล้วมรดกจากแผนที่ฉบับนั้น มันก็เลยถูกลากยาวมาจนถึงคดีปราสาทพระวิหารที่ศาลโลกในปี สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งเป็นจุดที่คนไทยเจ็บปวดกันมาก
ใช่ค่ะ และคำตัดสินของศาลโลกในครั้งนั้นมันซับซ้อนกว่าที่เราเข้าใจกันเยอะเลย ที่ศาลตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา เหตุผลหลักมันไม่ใช่เพราะศาลเชื่อว่าแผนที่ของฝรั่งเศสถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่เป็นเพราะมีหลักฐานว่าฝ่ายไทยได้รับแผนที่ฉบับนั้นมาแล้ว และไม่ได้ประท้วงอย่างเป็นทางการเป็นเวลาหลายสิบปี
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าแค่เพราะเรานิ่งเฉยไม่ได้โวยวายอะไร ก็เลยถูกตีความว่าเรายอมรับแผนที่ฉบับนั้นไปโดยปริยายเหรอครับ
ยอมรับโดยพฤตินัย มันเป็นเรื่องน่าเจ็บใจ แต่จุดที่อันตรายที่สุด และเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่แท้จริง คือศาลโลกตัดสินแค่ตัวปราสาทเท่านั้น แต่ไม่ได้ชี้ขาดลงไปให้ชัดเจนว่า พื้นที่โดยรอบประมาณ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้นเป็นของใคร ความคลุมเครือตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นเชื้อไฟให้เกิดการปะทะในยุคปัจจุบันทั้งหมด
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพเลยว่า ปัญหาทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด ตั้งแต่บาดแผลในประวัติศาสตร์ มาถึงแผนที่เจ้าปัญหา แล้วก็คำตัดสินที่ทิ้งช่องโหว่ไว้ ทีนี้พอมาถึงยุคปัจจุบัน เอกสารวิเคราะห์หลายชิ้นบอกตรงกันว่า ความขัดแย้งในช่วง สิบ กว่าปีหลังมานี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องพรมแดนแล้ว แต่มันเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆเลย
ถูกต้องค่ะ มีแนวคิดหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมาก คือเรื่องอัตลักษณ์อาณาเขต หรือ territorial identity พูดง่ายๆ คือ การที่รัฐบาลหรือผู้นำทางการเมือง พยายามเอาความรู้สึกรักชาติของคน ไปผูกติดกับดินแดนบางส่วนอย่างเข้มข้นทำให้พื้นที่เล็กๆ อย่างปราสาทพระวิหาร กลายเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของชาติไปเลย
ซึ่งมันก็กลายเป็นเครื่องมือชั้นดีสำหรับนักการเมืองเลยสิครับ โดยเฉพาะผู้นำกัมพูชาที่มักจะใช้ประเด็นนี้มาปลุกกระแสชาตินิยม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ หรือสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง
มันคือดาบสองคมที่อันตรายมากค่ะ เพราะพอคุณผูกดินแดนเข้ากับศักดิ์ศรีของชาติแล้ว มันไม่มีที่ว่างสำหรับการประนีประนอมอีกต่อไป ในเอกสารมีการอ้างอิงคำพูดของผู้นำกัมพูชาที่บอกว่า ขอสงวนสิทธิ์ที่จะใช้ทุกวิถีทาง รวมถึงการใช้กองกำลังติดอาวุธ เพื่อปกป้องอัตลักษณ์อาณาเขตของตน คำพูดแบบนี้มันน่ากลัวมาก เพราะมันหมายความว่าข้อพิพาททางเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ เรื่องแผนที่ สามารถถูกยกระดับให้กลายเป็นการเผชิญหน้าทางทหารได้ทันที
พอเอาแนวคิดนี้มาจับกับสถานการณ์จริง มันเห็นภาพชัดมากเลย อย่างวิกฤตการณ์ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นชนวนเหตุก็คือการที่กัมพูชาจะเอาปราสาทพระวิหารไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกฝ่ายเดียว มันก็เลยเกิดการปะทะกันรุนแรง แต่ส่วนใหญ่ก็จะจำกัดวงอยู่ที่บริเวณปราสาทเป็นหลัก
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่น่ากังวลในวิกฤตการณ์ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือ มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง การปะทะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่พระวิหารอีกต่อไปแล้ว แต่มันกระจายตัวออกไปตามจุดยุทธศาสตร์อื่น ๆ ที่ยังไม่ได้ปักปันเขตแดนพร้อม ๆ กันหลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตช่องอานม้า หรือภูมะเขือ
การกระจายตัวแบบนี้มันดูเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ เหมือนเป็นการทดสอบแนวรบหรือเปล่า เพื่อดูท่าทีของเรา แล้วก็สร้างความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจาในอนาคต
เป็นการวิเคราะห์ที่เฉียบคมมากค่ะ และมันยังมีอีกมิติหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในความขัดแย้งปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ที่น่ากลัวไม่แพ้กัน นั่นก็คือสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ information warfare
สงครามข่าวสาร หมายถึงการใช้โซเชียลมีเดียโจมตีกันเหรอครับ
มันไปไกลกว่านั้นค่ะ มีการกล่าวอ้างจากแหล่งข่าวฝั่งไทย ว่ากัมพูชาอาจมีการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ในการสร้างข่าวปลอมหรือ Deepfakes ที่เกี่ยวกับปฏิบัติปฏิบัติการของทหารไทย เพื่อสร้างความสับสน และบั่นทอนกำลังใจ นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่า สงครามยุคใหม่เขาไม่ได้สู้กันแค่ด้วยกระสุนจริงในสนามรบแล้ว แต่เขาสู้กันในสมรภูมิข้อมูล เพื่อแย่งชิงการรับรู้และความเชื่อของคนในชาติ และประชาคมโลกด้วย
ฟังมาทั้งหมดนี้ขนลุกเลยครับ มันซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะมาก ถ้าให้ลองสรุปปัจจัยเชิงโครงสร้างที่ทำให้ความขัดแย้งนี้มันวนลูปไม่จบสิ้น ก็น่าจะมีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ข้อแรกเลยคือ มรดกทางประวัติศาสตร์ ที่มีเรื่องการครอบงำในอดีตทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึก
ข้อที่ สอง คือมรดกทางกฎหมาย ที่มาจากแผนที่ยุคอาณานิคมที่คลุมเครือ และซ้ำเติมด้วยคำตัดสินของศาลโลกที่ไม่ได้แก้ปัญหาให้จบ แต่กลับทิ้งช่องโหว่ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาเอาไว้
และข้อสุดท้ายคือ มรดกทางการเมืองในยุคปัจจุบัน ที่มีการหยิบเอาอัตลักษณ์อาณาเขต และลัทธิชาตินิยม มาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างเข้มข้น จนเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เสมอ
พอเอา สาม ข้อนี้มารวมกัน มันเลยทำให้การปะทะในยุคใหม่ มีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์และอัตลักษณ์ มากกว่าการแย่งชิงพื้นที่จริง ๆ ไปแล้วค่ะ เมื่อการปกป้องดินแดนไม่กี่ตารางกิโลเมตร ถูกผูกโยงเข้ากับการปกป้องเกียรติภูมิของชาติ การถอยคนละก้าวจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ในเอกสารก็มีข้อเสนอแนะทางออกอยู่หลายทางนะครับ เช่น เร่งรัดการปักปันเขตแดนให้เสร็จสิ้น ลดการใช้วาทกรรมชาตินิยมของผู้นำ หรือสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจชายแดนให้มันแน่นแฟ้นขึ้น เพื่อให้ผลประโยชน์ร่วมกันมันมีค่ามากกว่าความขัดแย้ง
ซึ่งแนวทางเหล่านั้นก็ดีค่ะ แต่ทั้งหมดมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่ใหญ่กว่านั้น และเป็นสิ่งที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อ เมื่อข้อพิพาทเรื่องพรมแดนมันไม่ได้อยู่แค่บนแผนที่อีกต่อไป แต่อยู่ในความทรงจำทางประวัติศาสตร์ และอัตลักษณ์ทางการเมืองของผู้คน การขีดเส้นแบ่งทางภูมิศาสตร์เพียงอย่างเดียว จะสามารถสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนได้จริง ๆ หรือ หรือว่าหนทางสู่สันติภาพที่แท้จริง มันไม่ได้ต้องการแค่การขีดเส้นแบ่งเขตแดนใหม่ แต่ต้องการการปรับเปลี่ยนเรื่องเล่าของชาติหรือ national narrative ของทั้งสองฝ่ายไปพร้อม ๆ กัน